สบายดีตอนเช้าพี่น้องสบายดีสบายดีทุกคน เข้าสวนก็สิเก็บผักขี้เหล็กไปแกงก่อนเด้อพี่น้องมันคิดอยาก ดอกไม้ข้อยก็งามงามพี่น้องเอ้ยโอ้ผักขี้เหล็กก็อยู่ในสวนนี่แหละพี่น้อง มันสูงค่อยเลยบักลงเนาะตัดลงให้มันแตก แตกกิ่งแตกกอออกมาพี่น้องนี่ค่อยตัด แล้วก็แตกออกมาพี่น้องนี่ ยอดเพิ่นแตกออกหลายขนาดเลยค่อยสิเอาไปแกงบาดนี่ งามงามพี่น้องเอ้ยเนี่ย ยอดจุดูจุดัวอยู่ ค่อยสิเอาไปแกงใส่กระดูกหมูก่อนเด้อพี่น้อง ค่อยก็เด็ดเอาสำนี้แหละพี่น้องเด็ดเอาสำนี้ เด็ดเอาตวดเลยโอ้ย บ่ได้บ่ได้เอาเอามีตัดมาตัดก่อน ได้มีตัดมาแล้วค่อยสิตัดเอาพี่น้องตัดมันมันเลยเพิ่นก็แตกออกดอก เพิ่นก็แตกกิ่งแตกก้านออกบ่มีกิ่งมีก้านเนาะเพิ่นก็ย้านตายเพิ่นเพิ่นก็ได้เพิ่นก็แตกออกใหม่พี่น้อง ตัวนี้ตัดทิ้ง อืม บักหลายๆหนึ่งพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ งามๆ อืมยอดบักใหญ่เลยอันนี้ค่ะ นี่ งามๆเลยพี่น้องนี่นะ จะไปแกงกะคักพี่น้องเอ้ย นะ นะเฮ้ย คอยตัดนี่ ก็เพียงคอยเลยพี่น้องมันก็แตกออกนี่ ยอดดูอ้วเลย ก็สิไปแกงกะคักนี่นะ อันนี้ก็กกมอนพี่น้อง กกมอนนี่กำลังสุกหมากมันกำลังสุก หมากดกอยู่เด้อพี่น้อง คอยตัดแต่งกิ่งเพิ่นก็หมากไหมพี่น้องนะ เฮ้ย เก็บต่อเก็บต่อไปพี่น้องเก็บต่อไป เบิดเรียบร้อยพี่น้อง นี่ก็หลายเติบนี่กำบักใหญ่เลยซ้ำนี่ก็แกงปานใดเด้พี่น้องเอ้ยนะ ก็จะเอาไปต้มก่อนเด้อบัดนี้ ต้ม น้ำหนึ่งก็ได้บ่ได้มาขมพี่น้องแล้วก็แกงเลยพี่น้องเอ้ยนะ ว้าว มังเล่นคอยเฮ็ดข้างเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ยนี่กำลังงาม เฮ็ดข้างใส่คำบ่เฮ็ดมันก็เครือมันก็ลามไปตามขี้ดินเนาะหมากมันก็บ่งามพี่น้องคอยเฮ็ดข้างนี่ขึ้น กำลังดอกเลยพี่น้องเอ้ย ไปก่อนไปต้มผักขี้เหล็กก่อน เก็บมาแล้วคอยก็ทำการต้มพี่น้องแต่สมได้พี่น้องก็ต้มเลยจัดการต้มเลย เดี๋ยวก็จืดก็แกงพี่น้องไปเก็บยานางก่อน เข้าสวนเก็บยานางก่อนพี่น้อง ยานางก็อยู่ในสวนกล้วยเลยพี่น้องเอ้ย นี่ นี่นา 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 อันนี้เขาเอิ้นว่ายานางพี่น้อง งามๆเลย แกงเห็ดเขียวอมส้มอยู่พี่น้องเอ้ย แกงใส่ยานางหลายๆ ผักขี้เหล็กก็แซ่บเด้พี่น้องเอ้ย แกงหน่อไม้หนึ่งใส่ผักยานางหลายๆ โอ้ย สุดยอดแซ่บ เลาะไปเก็บก่อน หลายเติบแล้วพี่น้องนะ เต็มกำเลย พอพอส่ำนี้พอ ไปแกงได้พี่น้อง สวนกล้วย ต้มสุกเรียบร้อยพี่น้อง ขี้เหล็กข่อยต้มก็ได้ส่ำนี้พี่น้อง ข่อยมาแกงเลยบัดนี้ อันนี้น้ำยานางพี่น้อง ผักนางตู่ กะทิมะพร้าว สิแกงใส่กะทิมะพร้าวพี่น้อง ตัวนี้ข้าวเบื่อ น้ำข้าวเบื่อพี่น้อง อันนี้ผักหอมบัวขึ้นสายพี่น้อง ตัวนี้แม่นเครื่องหอมตำพี่น้อง หัวผักบัวผักเทียมแม่นหยังแหละ ตัวนี้น้ำปลาแดก ตัวนี้หมู หมูปิ้งพี่น้อง ทำการข้างหม้อเลยพี่น้องเอ้ย ข่อยเอาอันหัวกะทิลงใส่ ไฟก็ลุกวาบๆเลย หัวกะทิลงใส่ เครื่องหอมลงใส่ มีหัวผักบัวผักเทียมหัวสิงไคใบมะหูดพี่น้องข่อยตำ มาคั่วให้มันหอมซะก่อนพี่น้องเอ้ย ข่อยสิมาอ่อม อ่อมขี้เหล็กใส่หมูปิ้งพี่น้อง แปลกบ่ แปลกบ่ คั่วหอมแล้วต่อ ต่อไปข่อยก็ใส่น้ำปลาแดกพี่น้อง คั่วให้มันหอมน้ำปลาแดกก็ได้พี่น้องเอ้ย ต่อไปข่อยก็ใส่หมูปิ้งลงไปใส่พี่น้อง ข่อยปิ้งซะก่อนพี่น้องเอ้ย จั่งมาแกง คั่วคั่วลวกคั่วเคี่ยเข้ากัน ต่อไปก็เกลือเล็กน้อยพี่น้อง ว้าว ว้าว แซ่บเลย แซ่บเลย ต่อไปก็ตามด้วยขี้เหล็กพี่น้อง ขี้เหล็กต้ม ขี้เหล็กต้มลงใส่พี่น้อง ว้าว สุดยอดเลย บ่ตำก็ได้พี่น้องเอ้ย ขี้เหล็กมันหมุนเองมันหรอก เวลาเราแกงนะ ต่อไปก็ น้ำยะนางพี่น้องเอ๋ย จวดจวดจวดใส่เลย ว้าว อ๋อมขี้เหล็กใส่หมูปิ้งข่อยพี่น้องเอ้ย ยังบ่มีไข่หมูแดงพี่น้องเอ้ยยามนี้ แหย่มึงแล้วยังแต่ไข่รีบมันบ่มีไข่ตึงพี่น้อง ต่อไปก็ตามด้วยข้าวเบือพี่น้อง จูดๆลงใส่ มาคาลัวคั่วเคียเข้ากัน อันนี้เพิ่นว่าอ่อมขี้เหล็กใส่กะทิมะพร้าวหมูปิ้งพร้อมพี่น้อง สไตล์แม่อาจเด้อพี่น้องเด้อ คิดได้ใดก็แกงได้ใดอยากได้ใดเฮ็ดไปเลยพี่น้องเอ้ย บ่มีสูตรบ่มีเคล็ดลับหยังเลยสไตล์ข้อยแต่ว่าแซ่บสุดยอดเลย คันได้กินแล้วสดบ่ว่างเลยแหละพี่น้องเอ้ย ว้าว ป้ายเพิ่นผดพี่น้องบาดนี้แล้วจั่งใส่ผักพี่น้องเอ้ย ผดแล้วเด้อพี่น้องผดแล้วผดแล้ว ซิมเบิ่งก่อน ผดขอบพอดี ผดขอบจางเพิ่นว่าผดกลางพอดีผดทั่ว โอ้ยแฮ่งอร่อย อืม สุดยอดเลย ข้าวเบื่อสุกแล้วพี่น้อง ต่อไปก็ตามด้วยผักพี่น้อง ผักบัวขึ้นสาย เอาลงใส่พี่น้อง เลย ว้าว สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย ต่อไปก็นางตู่พี่น้อง ใบแมงลัก เอาลงใส่เลย อืม อุ้ยต้วยเลยพี่น้อง แกงขี้เหล็กใส่มะพร้าวข่อยพี่น้อง คันใส่ข้าวเบื่อยะนางก็เอิ้นว่าอ่อมเด้อ อ่อมขี้เหล็กพี่น้อง อ่อมขี้เหล็กใส่กะทิมะพร้าว ใส่หมูปิ้ง หมูย่างพี่น้อง สุดอร่อยอลังการเลยพี่น้อง นี่แคนเซาเงาเลยพี่น้อง เอาคำข้าวเหนียวร้อนๆตุ้ยวาดตุ้ยวาด ว้าว สุดยอดเลยพี่น้องเอ๋ย ไป มาเด้อมาเด้อพี่น้องมาเด้อ กินอ่อมขี้เหล็กนำข่อยเด้อพี่น้องเด้อ เก็บเอาในสวนได้ขี้เหล็กก็ได้พี่น้อง ว้าว สุดยอดเลย มามาพี่น้องมา สุกแล้วข้าวเบื่อก็สุกแล้วยานางก็จืดแล้ว พร้อมหม่ำพร้อมหม่ำ ขอบใจเด้อพี่น้องครับโซขอบใจหลายๆเด้อโชคดีร่ำรวย อืม ซิมยามใดก็แซ่บยามนั้น บ๊ายบายพี่น้อง ไปหม่ำก่อนบัดนี้